Unbox ล็อตสุดท้าย
Comandante C สี่สิบ สี Zebra ค่ะ Comandante ตัวนี้นะคะ มีความพิเศษตรงที่เป็นเครื่องบดแบบแนวตั้งหรือแบบเป็นกรวยนั่นเอง หรือเรียกว่า conical burr ถามว่า conical burr แล้วมีความพิเศษของเขาอีกนั่นก็คือ
ตัววัสดุของเขาจะเป็นตัวไนโตรเบสค่ะ ก็คือจะเป็นเหล็กกันสนิม จะมีความคมทน แล้วก็ใช่ค่ะ
กันสนิมด้วยใช่ไหม ถามว่าวัสดุที่ดีๆแบบนี้จะทำให้ grind size มันสม่ำเสมอ แล้วก็มีผลเรื่องของรสชาติกาแฟที่จะได้ flavor ที่ดี แล้วก็ after taste ที่ดีด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองบดให้ดูนะ ว่า ตอนที่เราได้เมล็ดกาแฟที่บดไปแล้วเราจะได้ grind size แบบไหน มีความหยาบละเอียดในครั้งหนึ่งหรือว่าได้ความสม่ำเสมอเท่ากันทุกเม็ดไหมเนาะ แล้วก็ตัวเฟืองบดตัวนี้นะคะ จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบมิลลิเมตร
สี่สิบ
นั่นเองค่ะ มาเปิดกล่องกันค่ะ จะไม่ได้มีการเปิดเช็คมา ก็คือมันเป็นการปิดผนึกมาตั้งแต่ที่โรงงานแล้วนะคะ อืม ตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดนะคะ คู่มือ มีการ์ดให้ แล้วก็มีภายในนะคะ ก็จะมีเป็นตัว
โดสค่ะ
โดส จะมีอยู่สองโดส มีสีใส แล้วก็มีสีดำทึบนะคะ แล้วก็อันนี้ตัว
นี่ค่ะ นี่จะเป็นตัวที่เอาไว้หมุนกับตัวเครื่องนะคะ
คิ้วเปิดตัวเครื่องนี้ประกอบร่างกัน
นี่ค่ะ
เรียบร้อย โอเค ก็สี Zebra ตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าเขาใช้วัสดุที่เป็นตัวไม้เนาะ
เป็น ไม้ค่ะ
แล้วก็จะมีการอ่า character ของเขามันเด่นมากเลย ตรงที่มันเป็นสีไม้สีเข้มกับสีอ่อนนะ ก็เลยทำให้น่าจะเป็น character ที่เขาตั้งใจก็คือเป็นสีตั้งชื่อว่า Zebra
ซีบ้าอารมณ์เหมือนม้าลายค่ะ
อืม โอเค แล้วก็วันเนี้ยพี่อยากให้คิวอ่ะสอนพี่ทำอ่า set set grind size ให้หน่อยเนาะ
ได้
ว่าทำไง อ่ะ ยังไง
เราต้องเซตตัวเครื่องให้เป็นศูนย์ก่อนนะคะ โดย
พี่จับให้อืม
ก็คือจะมีสองฝั่งค่ะ ฝั่งซ้ายก็คือฝั่งละเอียดกับฝั่งขวาคือฝั่งหยาบค่ะ ให้เราค่อยๆหมุนไปทางฝั่งซ้ายค่ะ ก็คือฝั่งที่เบอร์ละเอียดใช่ค่ะ
ละเอียด อืม
ค่อยๆก็คือจับตรงกลาง
อืม จับแล้ว
แล้วก็หมุน เวลาเซตเป็นศูนย์แล้วตัวก้านจะตั้งฉากอยู่ที่สามนาฬิกาค่ะ
โอเค ถ้าอย่างนี้มันยังขยับได้อยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ งั้นพี่ขยับขึ้นไปก่อนนะ
ก็คือให้เราหมุน ได้
แล้วทีนี้ก็หมุนเนาะ
หมุน
หมุนจนให้มัน
ให้ก้านตัวเนี้ยก็คือไม่ตกลงมาค่ะ ตกมาอยู่ที่หกนาฬิกา
เมื่อกี้มันตกนะ ไม่ตกแล้ว อันนี้ถือว่า
ศูนย์ค่ะเป็นศูนย์ใช่
เซตเป็นศูนย์แล้วนะ อ่ะ แล้วไง ลอง ลอง พี่ลองขยับหนึ่งเบอร์นะ
ได้ค่ะ
ว่ามันจะตกไหม อย่างนี้นะ ปึ๊บ อ่า
อันนี้ก็คือเป็นตัวเบอร์หนึ่งค่ะ
อืม เบอร์หนึ่งก็คือจะละเอียดสุด ถูกปะ
ใช่ค่ะ
ละเอียดสุด ทีนี้ถ้าเราจะบดกาแฟปกติ brewing เป็น drip เนี่ย เราต้องบดประมาณกี่
ยี่ ยี่สิบหกค่ะ
ประมาณยี่สิบหกใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วแต่ความละเอียดของกาแฟ
อ่ะ ถ้างั้นพี่จะลองขยับนะ ว่า อ่ะ ปึ๊บ ขึ้นไปนะ แล้วก็เซตเป็นศูนย์ก่อน หนึ่ง โอเค ค้างแล้วนะ งั้นพี่นับนะ ยี่สิบหก นะ เวลานับก็คือต้องนับเป็นคลิกใช่ไหม
ต้อง ใช่ค่ะค่อยๆนะ
หนึ่งคลิกเท่ากับหนึ่งเบอร์
หนึ่ง
อ่ะ คิวเอาเท่าไหร่นะ ยี่สิบหกใช่ปะ
ยี่สิบหกค่ะ
โอเค นับ หก โอเค อ่ะ ตามนี้ มันก็จะเห็นความต่างเลยเนาะ ตรงที่ตัวเฟืองบดคู่กันเนี่ย มันจะออกจากกันเนี่ย ตรงเนี้ย อ่ะ กาแฟ
ทีนี้เราก็ปิด ใส่ตัวโดสเข้าไปในเครื่อง
แล้วเราก็ที่บอกไว้ตั้งต้นเนาะว่าจะมาดูกันว่าตัวที่เป็น อันนี้ ว่า grind size มันจะได้ความสม่ำเสมอไหมนะคะ จะเห็นเฟืองบดที่เป็น กรวยตั้งอยู่อะค่ะ คนละครึ่งทางนะ
ได้ค่ะ
อ่ะ แรงผู้หญิงอะ <laughs> นิดนึง ก็ต้องใช้เวลาในการจูนแล้วก็ปรับหน่อย ให้มันเข้ากับมือเรา แล้วก็มันเป็นขั้วอ่อน ความอ่าหนาแน่นอะมันก็จะ
เมล็ดค่อนข้างแน่นค่ะ
แน่นกว่า โอเค หมดแล้ว ชื่อ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าข้างในมัน หอมไหม มาเดี๋ยวลองเทกันดูนะว่าเป็นไง เทไม่หมดนะ อ่ะดูภายนอกตรงนี้ก่อนก็ได้ว่า เขาให้ grind size ที่มันแบบ สม่ำเสมอเนาะดูดิ
ละเอียด
ทุกเม็ดอะคือ
จะเท่ากันหมดเลยค่ะ
อืมข้อดีของเขาถามว่ามันดีไงก็เป็นเรื่องของส่งผลให้ไปทำให้การสกัด ได้รสชาติที่ครบถ้วนแล้วก็ที่บอกว่า flavor แล้วก็ after taste มันก็จะดีด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือจะไม่เสียรสชาติกาแฟแน่นอนค่ะ
อืม วันนี้นะคะเราขอจบการรีวิวของน้อง Zebra กันไปก่อนนะคะแล้วก็มาพบกันใหม่ในช่อง
Sunset Coffee Roaster ค่ะ
Sunset Coffee Roaster ค่ะ บ๊ายบาย